เรียกได้ว่าจู่ๆก็กลายเป็นประเด็นที่หลายต่อหลายคนต่างพูดถึงหนักมากในตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะจากกรณีนะคะที่ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาโพสต์ข้อความนะคะในช่องทาง Facebook Fanpage ประมาณว่านะคะกลับไปเหยียบบ้านตัวเองเนี่ยผิดด้วยหรือนะคะพร้อมกับเครื่องหมายคำถามแล้วก็มีข้อความต่อนะคะที่บอกว่ากลับไปเนี่ยก็ไม่ได้พาดพิงใครนะคะอยู่เงียบๆนะคะในมุมของตนเองทั้งๆที่ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมันเป็นเงินของฉันทั้งหมดที่ฉันนั่งขายของเองนะคะทำไมทำไมถึงใจร้ายกับฉันเรียกได้ว่านี่แหละโพสต์ดังกล่าวนี้ของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และในเวลาต่อมาเองนะคะทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ออกมาเคลียร์แล้วนะคะเรื่องกลับไปบ้านเก่าที่ยโสธรว่าที่ไปเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะแค่ไปเยี่ยมบ้านเฉยๆเจตนาที่ไปเนี่ยหนึ่งนะคะคือเยี่ยมบ้านตัวเองพาลูกๆโตเกียวนะคะไปเที่ยวแล้วก็ไม่ได้ไปขอเงินใครนะคะเพราะว่าเป็นบ้านของตัวเองค่ะแล้วก็คือพาไปสนุกนะคะไปแบบมิตรภาพไม่ได้มีปัญหากับใครนั่นเองนะคะนี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละคุณผู้ชมคะได้พูดเคลียร์กลางไลฟ์สดแบบนี้กระทั่งต่อมานะคะทางด้านฝั่งของแพรวพราวแสงทองเองก็ได้ออกมาปาแชทนะคะที่เธอเนี่ยมีการพิมพ์คุยนะคะกับอดีตสามีอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คุณผู้ชมคะซึ่งก็คือนี่แหละแชทที่เราขึ้นมาบนหน้าจอกันนี้เลยทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะก็พิมพ์ข้อความไปหาแพรวพราวนะคะบอกว่าวันที่สามสิบเอ็ดมกราเนี่ยจะมีงานกินเลี้ยงนะคะที่ร้านหน้าบ้านยโสธรนะจ๊ะทีมงานนะคะทีมงานโตเกียวมิวสิกจะจัดงานเลี้ยงที่นั่นจ้ากลางวันจ้าทางด้านฝั่งของแพรวพราวนะคะก็ตอบกลับไปนะคะว่าโอเคจ้าแม่มีงานที่กทมส่วนทางด้านฝั่งของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะก็พิมพ์มาอีกค่ะบอกนะคะว่าจึงเรียนแจ้งไว้ให้ทราบเจ้าค่ะน่าจะเป็นอาหารและสังสรรค์ง่ายๆค่ะที่หลังสระว่ายน้ำนะคะและลานหน้าบ้านค่ะทางด้านฝั่งของแพรวพราวนะคะก็ตอบกลับไปค่ะบอกนะคะว่าจ้าตามสบายเลยค่ะไม่มีปัญหาอะไรแฮปปี้นะคะและนี่นะคะก็คือแชทที่ทางด้านของแพรวพราวแสงทองได้พิมพ์คุยกันนะคะกับอดีตสามีอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และยังไม่หมดนะคะทางด้านแพรวพราวเองเนี่ยก็เขียนแคปชั่นนะคะเอาไว้ด้วยเหมือนกันโดยบอกนะคะว่าคืออะไรก่อนนะคะอย่าโยงค่ะเพราะปกตินะคะไม่เคยมีปัญหาอะไรเรื่องไปบ้านยโสธรอยู่แล้วพวกเหม็นสนุกปากนะคะสติค่ะเอาหลักฐานมาที่ว่าฉันห้ามไม่ให้ไปนะคะเฮ้อสติสตินะคะต่างคนต่างอยู่ทำมาหากินเนาะคุยแค่เรื่องลูกหรือธุระที่จำเป็นนะคะอย่าหาแนวว่าวหลายถอกขอร้องล่ะคุณผู้ชมนี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านของแพรวพราวแสงทองนะคะได้พิมพ์เอาไว้แบบนี้ ท่ามกลางค่ะชาวเน็ตรวมถึงแฟนคลับที่ติดตามทั้งสองคนเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเดี๋ยวเราไปดูที่คอมเมนต์แรกกันบ้างนะคะก็บอกว่าเมื่อยกับงานกับพอแหงแล้วเนาะค่ะงานโตเกียวกันหลายนะคะงานพี่แพรวกันหลายสู้ๆทั้งสองนะคะคนนอกนั่นแหละส่วนมากนะคะจะเป็นปัญหาดูเขาสองคนน่าจะไม่มีปัญหากันแล้วคนนอกทำให้ดราม่านะคะแพรวชัดเจนนะคะเข้าใจตามนั้นเด้อจ้าผู้ใดบ่เข้าใจก็ได้นะคะชัดเจนนะหลักฐานฝั่งนี้ชัดเจนไม่ได้ห้ามเขาคุยกันนะคะขออนุญาตกันเรียบร้อยฉะนั้นค่ะแยกย้ายกันอย่าโยงนะคะมาด่าแม่แพรวฉันนะคะห้ามอีกและก็ยังไม่หมดนะคะยังมีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์คุณผู้ชมคะจากชาวเน็ตนะคะเมื่อได้เห็นหลักฐานชัดเจนนะคะว่าทางด้านของแพรวพราวแสงทองและอดีตสามีอย่างบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทั้งสองคนนะคะคือไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะมีการพิมพ์พูดคุยขออนุญาตกันอยู่แล้วคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นหลักฐานนะคะที่เรียกได้ว่าชัดเจนเอามากๆว่าทั้งสองคนเนี่ยคือปกตินะคะไม่เคยมีปัญหาอะไรกันนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะ